บีบหัวใจคนเป็นแม่ เอ๋ มิราเสียงสั่นเครือ บอกอาจารย์ประจักษ์ชัย วันนี้วันแม่ แต่ล่าสุดติดต่อลูกไม่ได้แล้ว จากกรณีที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม จนต้องออกมาบอกว่าดังเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวสำหรับเอ๋ มิรา ภรรยาของอดีต ขอเคค่ะ บีบหัวใจคนเป็นแม่ เอ๋ มิราเสียงสั่นเครือ บอกอาจารย์ประจักษ์ชัย วันนี้วันแม่ แต่ล่าสุดติดต่อลูกไม่ได้แล้ว จากกรณีที่กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคม จนต้องบอกว่าดังเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว เอมิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์นั้น ก็ขึ้นแทนซุปเปอร์สตาร์คนใหม่ หลังค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ จับปั้นเป็นนางเอก MV ผิดศีลข้อ 3 โดยเธอนั้นได้ถูกทาบทามจากประจักษ์ชัย ไหทองคำ เพื่อมาเป็นนางเอก MV ดนไป อีกทั้งยังมีงานรีวิวสินค้า และนางเอก MV ตัวอื่นต่อคิวรอเธออีกยาวเหยียด และล่าสุดชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย เมื่อเอ๋ มิรา ร้องไห้โฮ ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัย ที่ยื่นมือมาช่วยพลิกชีวิต หลังอนาคต มีโอกาสเลี้ยงดูลูกเอง โดยสาวเอ๋ มิรานั้นก็ได้เปิดใจกับสำนักข่าวชื่อดังว่า ชีวิตฟ้าหลังฝน ที่ปัจจุบันมีงานรีวิว และผลงานยาวเหยียด เธอนั้นจึงได้กล่าวว่า ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัย ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และทำให้มีวันนี้ได้ ตนเองไม่ได้คิดที่จะโด่งดัง แต่อย่างน้อยหนูก็จะมีตังค์วันหนึ่งหวังว่าจะมีโอกาส อยากเอาลูกมาดูแลเลี้ยงเอง หนูหวังมาตลอดว่าพอหนูเลี้ยงลูกมาเองตลอด เวลาหนูเจอลูก ลูกก็จะพูดตลอดว่าแม่เอ๋ เดี๋ยวสายแนนโตขึ้น แม่เอ๋มาอยู่กับสายแนนเดอร์ เอ๋ก็บอกว่าครับ เดี๋ยวแม่เอ๋ไปอยู่ด้วย อย่างที่ลูกมาหาล่าสุด ลูกก็บอกว่าแม่เอ๋ ลูกขอกอดได้บ่จากนั้นแม่เอ๋ มิรา ขณะให้สัมภาษณ์ก็ร้องไห้โฮขึ้นมา และกล่าวต่อว่ามันสะเทือนใจนะคะ คือหนูไม่มีหน้าที่การงาน พอที่จะเลี้ยงดูแลเขาได้ ถ้าเขาไปอยู่กับฝั่งนั้น ลูกก็จะอยู่ดีกว่าเอ๋ค่ะ แต่ตอนนี้พอมีงานแล้ว หนูก็ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยมากๆนะคะ อย่างน้อยหนูก็มีความหวังว่า หนูจะได้มีกำลังในการเลี้ยงดูลูกเองค่ะ และล่าสุดทางด้านของสาวเอ๋ มิรานั้น ก็ได้โพสต์ถึงลูกชาย น้องสายแนนในวันแม่ว่า นึกถึงวันที่เราต้องห่างกัน ลูกยืนเกาะชิงช้าที่โรงเรียนและน้ำตาไหล ร้องเรียกแม่ วินาทีที่ขี่รถออกไป หัวใจแม่แทบสลาย ลูกจ๋าแม่คิดถึงอยากกอด อยากบอกรักลูก ทุกๆคืนแม่เฝ้าภาวนาให้ลูกเข้มแข็ง แข็งแรง หัวใจของแม่อยู่กับลูกเสมอ อดทนนะคะคนเก่งของแม่ แม่จะตั้งใจทำงาน เก็บเงินรอวันที่แม่พร้อมจะรับลูกกลับมาอยู่ด้วยกัน รักลูกสุดหัวใจดวงใจของแม่ สายแนนน้อยลูกรัก อีกทั้งงานนี้เอ๋ มิรา เสียงสั่นเครือ บอกอาจารย์ประจักษ์ชัยวันนี้วันแม่ แต่ล่าสุดติดต่อลูกไม่ได้แล้ว โดยทางเฟซบุ๊กของประจักษ์ชัย ก็โพสต์เรื่องราวบีบหัวใจ โดยได้ระบุข้อความล่าสุดว่า มีคิวถ่าย MV งานเอ๋ มิราขอหยุด1วัน เกรงใจน้องนึกว่าเหนื่อย น้องเอ่ยขึ้นมาว่าวันนี้วันแม่วันที่ 12 นี้ น้องขอพักเพื่อได้เจอลูกกินข้าวกับลูกได้กอดลูกตะกี้นี้ทักไปคุยเรื่องคิวงานเลยถามว่า เจอลูกยังถ่ายรูปส่งมาเด้อพี่นักข่าวอยากได้รูปเอ๋กับลูก ตอบว่าติดต่อไม่ได้ ติดไม่มีคนรับ เอารูปเก่าๆได้ไหม ได้ยินน้องเสียงเครือๆผมเลยวางสาย วันแม่เอ๋ มิรา สุดยอดมนุษย์แม่